สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับดวงรายเดือนเนาะของเพื่อนๆชาวกรกฎในเดือนตุลาคมกันค่ะ อ่า ในช่วงนี้ก็มีหลายๆอย่างเลยนะ ทางโรคระบาด ทางน้ำท่วมเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะสุขภาพแข็งแรงและดูแลตัวเองกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก็คือเรื่องการเงินก่อนเลยนะคะ มาดูกันเลยว่าการเงินในเดือนตุลาเนี่ยของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง อ่า โอเค ณ ตรงนี้ค่ะ เอ่อ ปัญหาการเงินบางอย่างเนี่ยที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนจะมีเค้าลางกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่เรามองว่าใน ในครั้งเนี้ย ชาวราศีกรกฎเองค่อนข้างจะจัดการได้อย่างดีค่ะ แล้วก็เป็นการจัดการด้วยตัวเองด้วยเนาะ ด้วย เอ่อ จริงๆพื้นดวงเรื่องการเงินน่ะมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ มั่นคงมากขึ้น เราจัดการได้ดีมากขึ้น ทำให้ปัญหาที่เรากังวลเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิด อืม ส่วนรายรับต่างๆเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีเลยจากสองใบนี้นะ ทำให้เราจัดการปัญหาการเงินบางอย่างที่มันค้างคาได้เลยด้วยซ้ำ เออ ส่วนสองใบนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังการตัดสินใจโดยหุนหันพลันแล่นเกี่ยวกับการเงิน เออ อย่าตัดสินใจหรือรีบร้อนเกินไปจะทำให้เราพลาดพลั้ง เออ ทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินไปได้เลยด้วยซ้ำเนาะ อ่า ใบนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เอ่อ เป็นการตัดสินใจหุนหันพลันแล่นโดยเฉพาะการซื้ออะไรแค่เพื่อตอบสนองอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ เช่น หุ้ยสวยจังเลยอยากได้ซื้อเลยโดยที่ไม่คิดก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ระมัดระวังตรงนี้เนาะ แต่โดยรวมถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แหละ เออ แต่ว่าอย่าให้มันมากไป อย่าให้มันเยอะไปนะ แต่การอ่า ขอโทษค่ะ แต่การเงินโดยรวมถือว่าดี ออกมาดีเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อมาเนาะ ก็คือเรื่องของการงานค่ะ การงานของคนราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง อืม ในเดือนนี้ อ่า โอเค ดูเป็นเดือนที่ดุเดือดทีเดียวค่ะ ดูเป็นเดือนที่ดุเดือดมากๆเลย ดุเดือดยังไง เรามองว่างานมัน มันหนักอยู่แล้วแหละ ภาพรวมอะ เออ ยังไงมันหนักอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าไอความพยายามทำงานหนักของเราตรงนี้มันจะ ส่งผลที่ดีค่ะ ส่งผลที่ดีตอบแทนผลที่ดีกลับมาให้เรา เหนื่อยมาก ได้มาก ยิ่งทำยิ่งได้ อืม เอ่อสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะ หรือมีกิจการเป็นของตัวเองอะไรแบบเนี้ย มันจะมีใบเนี้ยมันอาจจะมีช่วงเงียบ หรือช่วงที่ทำให้เรารู้สึกติดขัดอะ รอก่อนเนาะ ถึงเราจะลงมือแก้ไขอะไรอะ มันอาจจะได้ผลไม่เยอะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องให้ระยะเวลาแก้ไข อืม ส่วนใครที่หวังเรื่องเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์เปลี่ยนงานออกมาจากสองใบนี้สูงเหมือนกันนะคะ เออ แต่อยากให้ไปเริ่มช่วงครึ่งเดือนหลังนะ หรืออย่างน้อยอะผลมันน่าจะมาครึ่งเดือนหลังแหละ ว่าเราจะเปลี่ยนงานดีไหม หรือได้เปลี่ยนงานหรือเปล่า โอ้ แต่เราว่ามีเกณฑ์นะ สำหรับคนอยากเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนสูงค่ะ ถ้าไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนงานอะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในที่ทำงานเกิดขึ้น อืม ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเรามากอะ เออ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่เราจะเห็นหรือรับรู้ด้วยเนาะ อืม ในช่วงนี้ถ้าต้อง อ่า ทำงานโดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงอะค่ะ อาจจะลำบากใจหรือมีการมอบหมายงานที่เรารู้สึกว่ามันล้นมือเกินไปจะทำได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะคะ สุดท้ายทำได้เอาอยู่จัดการได้ค่ะ โอเค อ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะ ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนมีคู่รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มาดูกันว่าความรักของคนโสดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอ้ย ในช่วงนี้โสดไปก่อนดีที่สุดค่ะ โสดไปก่อนดีที่สุด เรารู้สึกว่าถึงต่อให้มีคนเข้ามา ก็ยังไม่ใช่คนที่เข้ากัน ไม่ใช่คนที่ใช่อะค่ะ เออ ยังเป็นคนที่ตัว ตัวชาวกรกฎที่ยังโสดอยู่เนี่ย ก็จะรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจมองแล้วรู้สึก อืม เรารู้สึกเองอยู่แล้วอะว่ามันยังไม่ใช่อะ เออ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้โสดไปก่อนดีที่สุดค่ะ ยังไม่ใช่จังหวะที่จะแบบกิ๊กกักหรือมีคู่แล้วจะโอเคเนาะ เออ เผลอๆอะ เจอคนมีเจ้าของแล้วด้วยซ้ำ อืม นะ แต่ว่าโสดดีที่สุดนะ โสดต่อไปก่อน อ่ะ มาดูกันที่คนที่มีคู่แล้วสิ โอ๊ยตายแล้ว ออกมาซะน่าอิจฉาเชียว อ่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีข่าวดีมากๆเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะใครที่รอเบบีอยู่นะ มีเกณฑ์จะท้องสูงมาก อ่ะ ถ้าใครยังคิดว่าเฮ้ยไม่พร้อม หรือว่ายังรู้สึกว่าเอ้ยอยากรอไปก่อน ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่สำหรับใครที่รออยู่อะ สามใบเนี่ยมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของเบบีสูงมากเลยเนาะ อ๋อ แล้วก็จะมีการอาจจะมีข่าวดีค่ะ จะมีข่าวดีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น อ่า อาจจะยังไม่ใช่เรื่องของงานมงคล มงคลสมรสงานแต่งงานอะไรแบบนั้นนะ แต่อาจจะเป็นข่าวดีจากญาติหรือครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เข้ามาให้ได้ยิน อืม โอเค อะไรที่หวังจะทำร่วมกันทำได้ค่ะ ออกมาดีด้วย ดีกว่าที่คิดด้วยนะ จริงๆแล้วอะ เออ ทำได้ ทำได้ เพียงแต่เราขออย่างเดียวว่า อ่า อย่าเห็นคล้อยตามกันไปหมด ขอให้เวลาพูดคุยเนี่ย อย่าโลกสวย เออ ขอให้พูดคุย อ่า แสดงความเห็นตามความเป็นจริงเนาะ เออ ไม่เอออห่อหมกไปซะหมดนะคะ โอเค แต่ว่าโดยรวม อ่า เรื่องของคนมีคู่ออกมาค่อนข้างดีเลยค่ะ อืม เออ อาจจะมีนิดหน่อยที่จากใบนี้เนาะ การติดต่อจากแฟนเก่า กิ๊กเก่า เพื่อนเก่า อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็มองว่ามันยังไม่ได้เป็นปัญหาหรือเป็นการนอกใจอะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อในด้านอื่นอะ ขอความช่วยเหลือเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาไม่ถึงกับเป็นปัญหานะคะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่ ชาวราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังเนาะ เออ หรือว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ อืม ป๊าบ โอ้ย ใบแรกโผล่มาก็วุ่นวายเรื่องคนเลยค่ะ <laughs> เออ เดือนนี้เป็นเดือนที่อย่าง อย่างที่พูดมาก็มีแต่เรื่องคนเยอะเนาะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเรื่องคนค่ะ ไพ่เตือนเรื่องการตัดสินใจด้วยว่าให้ตัดสินใจให้เด็ดขาด เรื่องงานเรื่องเงินยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยขอให้ตัดสินใจให้เด็ดขาด แล้วก็ อ่า ไม่ว่าปัญหาไหนเข้ามา ไม่ต้องห่วงเอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ อืม แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าวุ่นวายเรื่องคนอาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาแทรกแซงในเรื่องที่ไม่จำเป็นอ่ะ ไม่รู้เข้ามาแทรกแซงทำไมหรือเป็นเรื่องที่แบบไม่สมควรอะไรแบบเนี้ย เออ อาจจะมีเรื่องแบบเนี้ยเข้ามาก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอเนาะ โอเค อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวกรกฎเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อมาเลยว่าทำบุญเสริมดวงแบบไหนดี เออ ที่จะดีกับดวงภาพรวมของเราเนาะ โอเคค่ะ เขาบอกว่าในเดือนนี้นะ ให้ทำบุญ เอ่อ ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการสวดมนต์ภาวนา แล้วก็ เอ่อ ให้ถวายของ เออ แต่ของที่ถวายเสร็จแล้วอยากให้เอาไปแจก เช่น เราสมมุตินะว่าถวายของกิน ก็หลังจากลาแล้วเอาไปแจก เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถวายไข่ต้ม อ่า ยี่สิบฟอง ห้าสิบฟอง เสร็จแล้วเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านไปแจกคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย ทำประมาณเนี้ยเนาะ ทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอนได้จะดีนะคะ เช่น อย่างที่เรา อ่า ยกตัวอย่างไป อ่า ถวายไข่ต้มเพื่อขอพร เออ ก็ถวายไปก่อนเลย แล้วก็เอาไข่ต้มไปแจก อย่างเงี้ย อืม ก็มีสิทธิ์ที่จะสมหวังสูง แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเดือนที่เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เออ เออ ดูแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะอำนวยอวยพรให้อะค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เอย ถวายของเอย อะไรเงี้ย ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะได้ผลมากที่สุดนะ แล้วก็ทำด้วยของกินจะดี โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเนาะ เอ่ โอเคแหละ ภาพรวมออกมาดีมากเลย แต่ก็อย่าประมาทนะคะ ใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังนะ ในช่วงนี้ก็มีหลายอย่างเนาะ ทั้งโรคระบาดเอ่ย อะไรเอ่ย เออ โอเคค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปให้แม่หมอด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยเวลาที่เรามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะคะ ยังไงเราก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่ความโชคดี สุขสมหวังในทุกๆวันของเดือนตุลานะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ